สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมพาน้องหมามาเดินอีกรอบนะคะ วันนี้ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศ อำเภอนี้เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะคะผมได้ขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะก็คือ มันน่าเดินเที่ยวนะคะนี่ค่ะกว้างมากเลยค่ะอำเภอนี้ อันนี้เป็นสวนสาธารณะของทางอำเภอนะคะ นี่ค่ะเดินไปเดินมาก็เจอเห็ดนะคะ นี่ค่ะ แต่เหมือนจะคลับคล้ายคลับคลาเหมือนในใน ยูทูบ เขาจะเรียกว่าเห็ดแม่ไก่หรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ แต่ก็คิดว่าเขาคงจะแก่แล้วดูอย่าง บางส่วนก็คือเละไปแล้วแต่บางส่วนก็ ตรงนั้นอาจจะยังโอเคอยู่นะคะ แต่ก็คือบุ๋มจะไม่เก็บค่ะ ส่วน นี้ก็คงจะเป็นเหมือนกอใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆกอนะคะ ลูกก้มลูกมาลูก นี่ค่ะหมาน้อยเรา เสร็จจากภารกิจเรื่องกระดาษให้ปวดหัวแล้วก็พาหมามาเดินผ่อนคลายนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คงจะเป็น ที่ตัวทากเขากินไปนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้ แบบ ใหญ่มากเลยค่ะก็เห็น ก็เห็นเห็ดเยอะอยู่นะคะทุกคน แต่ก็คือส่วนมากจะเป็นเห็ด ส่วนมากจะเป็นเห็ดเห็ดตะไคร่นะคะเห็ดไข่หรือ เห็ดไข่แล้วก็เห็ด เห็ดน้ำหมากประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ปกติเราจะไม่ใช้โทรศัพท์ ที่ผมใช้ทุกวันถ่ายวิดีโอนะคะแต่ก็คือ ไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกอันนึงมานะคะก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็น ธรรมชาติ สวยๆนะคะวันนี้มีแดดค่ะอากาศหนาวเริ่มมา ฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะมีแดดส่อง ไปทางไหนดี รู้ ไปทางไหนดีลูก นี่นะคะ เขาก็จะเป็นปาร์คแล้วก็จะเป็นสวนทางแยกไว้ทุกมุมเลยนะคะ ว่าเราจะไปมุมไหนมั่งอะไรประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะก็เดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้านะคะทุกคน ก้มลูก มา นะเห็นนกที่ไรก็จะไล่ นี่นะคะทุกคนพักเรื่องการกระดาษ ครึ่งวันแล้ว บ่ายๆทานข้าวเสร็จบุ๋มก็พาน้องหมาออกมาเดินนะคะ สูดออกซิเจนข้างนอก มันจะทำให้เราแบบผ่อนคลายได้เยอะเลยค่ะทุกคน มาลูกแล้วก็ ดูอย่างต้นไม้แต่ละต้นนะคะทุกคน น่าจะมีเห็ด เหมือนกับที่ต่างประเทศประเทศอื่นๆเขามีกันนะคะ แต่ประเทศเบลเยียมนี่หายากมากค่ะ ถ้าไม่รู้จุดก็ไม่มีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นนะคะ เหมือนกับ ดูแล้วเหมือนจะเป็นสุสานหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็น park นะคะ เขาก็จะมีแผนที่ให้เราดูนะคะ ก็จะมีคนมาวิ่งหรือมาปั่นจักรยานออกกำลังกายประมาณนี้นะคะ นี่คือข้างใน รั้วที่ผมว่าจะพาทุกคนมาดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บางคนเขาก็มาปั่นจักรยานกันก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราจะลองมาเดินดูนะคะ เพราะว่าผมมีเวลาไม่นาน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูกเลิกโรงเรียน ผมต้องไปให้ทันลูก ก่อนลูกเลิกโรงเรียนนะคะกัมบลู ไปทางไหนดีเรา ลังวาร์บูเยคาน ทางนี้เหรอ มาทางนี้ก็ทาง นี่นะคะ ทุกคนสวยงามมากค่ะ นั่นก็คือป่านะคะ นี่ก็คือหมาน้อยเราก็ดมไปทุกจุดแล้วนะคะทุกคน ก็ บุ๋มก็จะไม่ไปไกลนะคะ เพราะว่าบุ๋มต้องวนกลับไปรถ ถ้าเดินนี่ก็คงจะเป็น สองสาม ชั่วโมงคิดว่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูฝั่งนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ